สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Ride Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมแห่งอนาคตจากค่าย Tesla กับ สองพันยี่สิบหก Tesla รุ่นใหม่ที่มาพร้อมนวัตกรรมล้ำสมัย ดีไซน์เรียบหรูและพลังงานไฟฟ้าที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่เคยมีมา เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงเอกลักษณ์แบบมินิมอลแต่เพิ่มเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น ตัวถังออกแบบให้มีอากาศชลศาสตร์ดีเยี่ยม ลดแรงต้านลมเพื่อเพิ่มระยะทางการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาดใหม่ดีไซน์ล้ำอนาคต ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ปรับอัตโนมัติตามทิศทางการเลี้ยวพร้อม Daytime Running Light ที่ให้แสงสว่างและเอกลักษณ์เฉพาะตัว โลโก้เทสลาบนฝากระโปรงหน้าเรืองแสงในตอนกลางคืนเพิ่มความโดดเด่นทุกมุมมอง เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Tesla สองพันยี่สิบหก คุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราและสงบลงตัว พวงมาลัยแบบ Yoke Steering รุ่นใหม่จอแสดงผลขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ให้ภาพคมชัดระดับ สี่ เค พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองได้หลายภาษา รวมถึงภาษาไทยภายในตกแต่งด้วยวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมและระบบปรับอุณหภูมิทั้งแบบอุ่นและเย็นหลังคากระจกพาโนรามาที่สามารถปรับแสงได้อัตโนมัติ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์แบบ ระบบเสียงภายในมาจากลำโพงรอบทิศทางกว่า ยี่สิบ จุดให้มิติเสียงเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตจริง ในด้านสมรรถนะ Tesla สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์คู่ Dual Motor All Wheel Drive ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า แปดร้อย แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สองจุดห้า วินาทีความเร็วสูงสุดสามารถทำได้กว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่รุ่นใหม่แบบ Solid State ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็ว Supercharger วี ห้า ที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มความเสถียรในทุกสภาพอากาศ เทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติหรือ Autopilot ของ Tesla ก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เซ็นเซอร์และเรดาร์รอบคันสามารถตรวจจับวัตถุได้ในระยะไกลถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร ระบบ Full Self Driving เวอร์ชันใหม่สามารถเปลี่ยนเลนขับในเมืองและจอดรถได้เองอย่างแม่นยำ เอ ไอ ภายในรถเรียนรู้พฤติกรรมการขับของผู้ขับ เพื่อปรับรูปแบบการขับขี่ให้เหมาะสมที่สุด อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบป้องกันการชนที่ทำงานแบบเรียลไทม์ ด้านความปลอดภัยเทสลาให้คะแนนเต็มระดับ ห้า ดาวจากหน่วยงานทดสอบสากลพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน อีกหนึ่งจุดเด่นคือซอฟต์แวร์ Tesla โอ เอส สองพันยี่สิบหก ที่สามารถอัปเดตผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนสมาร์ทโฟน เพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆ โดยไม่ต้องไปศูนย์บริการผู้ขับสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านแอป Tesla Connect ตั้งแต่ล็อกประตูควบคุมอุณหภูมิไปจนถึงการเรียกรถจากที่จอดแบบอัตโนมัติ การเชื่อมต่อกับ smart device และระบบผู้ช่วยเสียงในบ้านก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ Tesla สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยวัสดุที่ยั่งยืนและการผลิตที่ลดการปล่อยคาร์บอน ทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่เร็วและล้ำ แต่ยังรักโลกอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความล้ำความแรงและเทคโนโลยีที่เหนือระดับรถคันนี้คือคำตอบของอนาคตที่ขับเคลื่อนได้จริงในวันนี้